สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมารีวิวนะครับ PowerPoint CAI ที่แจกในกลุ่ม VIP ครูอภิวัฒน์ สอนสร้างสื่อนะครับ ซึ่งนะครับถ้าท่านเข้า VIP แล้วท่านก็จะได้รับแจกไฟล์นี้นะครับ มาดูว่านะครับมันง่ายยังไงถ้าเราได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะเริ่มจาก Intro นะครับ แล้วก็จะมีระบบลงชื่อเข้าใช้นะครับ ก็ ให้นักเรียนเนี่ยนะครับลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ ในตัว CAI ตัวนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ไปที่ตกลงนะครับ ก็จะเป็นการยินดีต้อนรับคุณอภิวัฒน์เข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน นะครับ ก็จะมีลิงก์เข้ามาสู่หน้าเมนูหลักนะครับ ในส่วนเรื่องท่านก็ไปปรับแก้เป็นชื่อเรื่องของท่านได้เลยรูปภาพนะครับ ที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องนั้นท่านก็เอามาตกแต่งในหน้าเมนูหลักพื้นหลังก็ไปเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็จะทำปุ่มนะครับ เนื้อหาต่างๆให้นะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่วัตถุประสงค์ก็ไปเติมเต็มเอานะครับ แบบทดสอบนะครับ ก็ไปไล่แต่ละข้อแต่ละข้อเอานะครับ เนื้อหานะครับก็ แยกตามบทต่างๆนะครับ ว่าจะสร้างกี่บทนะครับ แล้วก็เกมนะครับ ก็จะเกมหนึ่งเกมสองเกมสามนะครับ แล้วก็คำแนะนำการใช้งานนะครับ ก็ใส่เข้าไป ผู้จัดทำนะครับ ก็ใส่ข้อมูลของท่านลงไปนะครับ ตลอดจนนะครับการออกจากโปรแกรมนะครับ อันนี้คือแค่ตัวอย่างนะครับในส่วนของ ไฟล์หรือว่าสื่อที่แชร์ให้ใน VIP ของครูอภิวัฒน์ สอนสร้างสื่อนะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะนำไปแก้ไขให้เป็นของท่านได้เองเลยนะครับ จากกลุ่ม VIP นะครับ สวัสดีครับ